วันนี้เราจะมาทำละครสั้นเรื่อง บ้าน เราฝนตกไปรับชมกันได้เย้ ลูกวันนี้ฝนตกนะเห็นไหมฝนแฉะแฉะมากเลย เฮ้ยแต่ว่าบ้านเราน้ำท่วมแต่แม่ ลืมอันนี้ แม่ลืมอะไรเหรอคะ แม่ลืมอันเนี้ย เปิดประตูล็อกหน้าบ้าน เนี่ย นับแม่ ฝนบ้านเราตกไงลูก เนี่ยลูกนี่ ฝนบ้านเราตกเลย เฮ้ยลูก ฟ้าผ่าหรือเปล่า ใช่แม่ นี่แต่ว่า ลูก แม่ลืมล็อกประตู แม่ลืมที่บน บ้านหลังคาลูกอ่ะ อ้าวแล้วทำไมแม่ถึง แบบนี้ ไม่รู้สิลูก แต่ว่าเราก็ทำอาหารกินกันได้แม่ทำซุกี้มาให้นะโอเคเดี๋ยวแม่จะทำให้กิน วันนี้ฝนตกหนักซะด้วยไปช่วยเหลือคนดีกว่า วันนี้ฝนฟ้าก็คะนอง ไปช่วยเหลือคนดีกว่า โอ้ย เพื่อขอความช่วยเหลือดีกว่า จุดประทัดเพื่อขอความช่วยเหลือ จะไปหาอะไร เราต้องไปที่นั่นอีกแล้ว ตำบลไหนน้ำท่วมเนี่ย โอ้ ตรงนั้นน้ำท่วมนี่นา ถึงเวลาลงไปแล้ว โอ้ถึงเวลาลงไปแล้ว โอ้โหถ้า โอเค คลิปนี้จะเป็นปืนหน่อยนะคลิปนี้จะเป็นแบบนั้นหน่อยนะ ฉัน ไปอันนี้ก่อน เฮ้ยมีคนมาช่วยแล้วสวัสดีครับอ้าวคุณมาจากไหนคะผมเป็นคนช่วยคนครับ เป็นคนช่วยคนครับ และคุณเป็นยังไงล่ะคะ เพราะวันเนี้ยผมต้องไปช่วยเหลือคนครับ โอเคค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวฉันจะตามไปที่เมืองปลอดภัยนะครับ โอเคค่ะ มันนี่หนู เอาทีละคนสิ ถึงจะได้ ไม่ใช่นะมีคน เดี๋ยวเราไปโอเคจะเอายังไง ไม่รู้ค่ะ ไม่รู้ค่ะ หนูเอาหนูไปนะ โอเค เวลาไม่ได้ อืม เวลาไป ถือเรือคนนี้ก่อน ถือเรือไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยกดไลค์บ๊ายบาย